บทที่ 3314 หลังจากได้ยินคำพูดของหยางเฉินทุกคนก็ตกตะลึง แม้แต่หมาชาวก็ดูประหลาดใจเขาไม่ได้คาดหวังว่าหยางเฉินจะตัดสินใจเช่นนั้น ท้ายที่สุดแล้วในสายตาของคนปกติเมื่อปฏิบัติภารกิจดังกล่าวยิ่งมีคนแข็งแกร่งรอบตัวคุณมากเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วนายพล3คนรวมกันก็เทียบได้กับ1จูกัดเหลียงดอกจันดอกจัน ดังนั้นหลายสิ่งหลายอย่างอาจต้องใช้คนจำนวนมากขึ้นในการทำงานร่วมกันเพื่อความสำเร็จ อย่างไรก็ตามหยางเฉินดูถูกผู้แข็งแกร่งเหล่านี้ สิ่งนี้ทำให้ผู้แข็งแกร่งหลายสิบคนในปัจจุบันดูมืดมนมากยิ่งขึ้น ในขณะนี้หยางเฉินยังคงพูดกับผู้อาวุโสใหญ่ต่อไป แม้ว่าคนกลุ่มนี้จะมีพลังแต่พวกเขาก็หยิ่งผยองมากและไม่สามารถทำงานร่วมกันได้เลย หากพวกเขาเพียงไปทำภารกิจให้สำเร็จ เห็นได้ชัดว่าจะต้องเอาชีวิตไปทิ้งซะแล้ว นอกจากนี้พวกเขายังถือว่าความแข็งแกร่งของตนเป็นมหาอำนาจระดับแนวหน้าในโลกใหม่แล้ว แต่โลกใหม่ในปัจจุบันกลับไม่ใช่อย่างที่เคยเป็น มีพวกที่มีระดับวิถีบูที่สูงกว่าซ่อนอยู่ในที่มืด เกาะที่ผมไปปฏิบัติภารกิจเป็นครั้งแรกนั้นแปลกมากจนนักบู๊อย่างพวกเขาไม่สามารถเผชิญหน้าได้ กลุ่มผู้แข็งแกร่งยิ่งไม่พอใจมากขึ้นเมื่อพวกเขาได้ยินคำพูดของหยางเฉิน พวกเขาพูดด้วยความโกรธทันที ผู้อาวุโสใหญ่เด็กคนนี้หยิ่งมากเขาดูถูกเราด้วยซ้ำฉันคิดว่าเป็นการดีกว่าที่จะไม่ปล่อยให้เด็กคนนี้ไปปฏิบัติภารกิจ พวกเรา10 กว่าคนก็เพียงพอแล้ว โคตรหยิ่งผยองสาปแช่งเราให้ตายก่อนที่เราจะออกเดินทาง คนแบบนี้จะคู่ควรกับการเป็นผู้อาวุโสคนที่4ของจิ่วโจวได้อย่างไร ฉันก็คิดว่าเด็กคนนี้ไม่ไปจะดีกว่านะ มันจะกลายเป็นตัวถ่วงพวกเราซะมากกว่า ผู้มีอำนาจเหล่านี้ทุกคนคิดว่าหยางเฉินหยิ่งผยอง แต่พวกเขาไม่เคยคิดว่าหยางเฉินมีเจตนาดีจริงๆ และทุกสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริง ในความเห็นของหยางเฉินคนเหล่านี้ถือว่าอ่อนมากเป็นไปไม่ได้เลยที่กองกำลังนี้จะรอดมาแบบมีชีวิต และเขาไม่สามารถรับประกันได้ว่าเขาจะปกป้องทุกคนได้ การนำคนกลุ่มนี้ไปด้วยจะเป็นตัวถ่วงของหยางเฉินชัดๆ อย่างไรก็ตามผู้อาวุโสใหญ่ยังคงหนักแน่นและเชื่อว่าการมีคนเยอะจะดีกว่าเสมอ ในท้ายที่สุดหยางเฉินไม่สามารถเอาชนะผู้อาวุโสที่ดื้อรั้นได้ และไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเห็นด้วย ขณะที่พวกเขากำลังจะออกเดินทางผู้อาวุโสใหญ่กล่าวว่า เดี๋ยวก่อนยังมีอีกคนหนึ่งที่ยังมาไม่ถึง ขณะที่เขาพูดผู้อาวุโสใหญ่ก็มองดูนาฬิกาด้วยท่าทางกังวล ทุกคนคงรอฉันมานานแล้วใช่ไหม ทันทีที่ผู้อาวุโสใหญ่วางนาฬิกาลงชายวัยกลางคนสวมเสื้อกันลมสีดำก็เดินเข้ามาในห้องประชุม เมื่อเห็นบุคคลนั้นมาใบหน้าของนักบู๊หลายสิบคนซึ่งเดิมทีมองดูความเย่อหยิ่งของหยางเฉิน จู่ๆก็เปลี่ยนเป็นสีหน้าตกตะลึง สิ่งนี้ทำให้หยางเฉินอดไม่ได้ที่จะมองดูชายคนนั้นอย่างใกล้ชิด ชายคนนั้นสูงและมีราศีสวมเสื้อกันลมสีดำที่แสดงถึงความทะมัดทะแมงของเขา หยางเฉินสามารถบอกได้จากร่างกายของชายคนนั้นว่าวิถีบู๊ของเขาอยู่ในระดับสูง และการฝึกฝนของเขานั้นแข็งแกร่งกว่านักบู๊หลายสิบคนที่อยู่ที่นี่ และเขาได้มาถึงแดนนภาขั้นสี่ชั้นปลายแล้ว เห็นได้ชัดว่าคนเหล่านี้แสดงความเคารพต่อชายในชุดเสื้อกันลมสีดำเนื่องจากวิถีบู๊ที่แข็งแกร่งของเขา แต่นี่เป็นเพียงว่าเขาแข็งแกร่งขึ้นต่อหน้าคนเหล่านี้ ทว่าต่อหน้าหยางเฉินเขาเป็นเหมือนมด แม้แต่ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของหม่าชาวก็มาถึงแดนนภาขั้นสี่ชั้นยอดแล้ว ด้วยความช่วยเหลือจากยาเม็ดฝึกฝน และคำแนะนำของหยางเฉิน ในขณะนี้กลุ่มนักบู๊รีบเข้ามาทักทายชายในชุดแจ็คเก็ตกันลมสีดำอย่างอบอุ่น อาจารย์หลิวฉันไม่ได้เจอคุณมานานแล้วไม่คิดว่าวันนี้จะได้เจอคุณที่นี่ นายพล3คนรวมกันเท่ากับ1จูกัดเหลียง สุภาษิตจีนมีความหมายคล้ายกันกับสุภาษิตไทยที่ว่า1คนหัวหาย2คนเพื่อนตาย และ2หัวดีกว่าหัวเดียว และในที่นี่หมายความว่ายิ่งมีคนมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีสติปัญญามากขึ้นเท่านั้น และยิ่งพวกเขาต้องการระดมสมองมากขึ้นเท่าใด ก็จะพบวิธีแก้ปัญหาที่ดียิ่งขึ้นมากเท่านั้น แอดมินอาจารย์เย่แปลและเรียบเรียง บทที่ 3315 ไอ้หยา ท่านอาจารย์หลิวท่านจะร่วมปฏิบัติภารกิจกับเราด้วยหรือครับ เมื่อท่านอาจารย์หลิวออกหน้าภารกิจนี้จะต้องสำเร็จได้อย่างราบรื่น 100% ผมนึกไม่ถึงจริงๆว่าวันนี้จะได้พบกับท่านอาจารย์หลิว ใครๆก็อยากเห็นอาจารย์หลิวแต่ว่าโดยปกติแล้วท่านอาจารย์ไม่สะดวกเนื่องจากท่านจะต้องต่อคิวและนัดหมายล่วงหน้าเป็นเดือนๆกองกำลังในต่างแดนจำนวนมากต้องการขอความช่วยเหลือจากท่านอาจารย์หลิว ทว่าท่านอาจารย์หลิวคร้านที่จะปฏิเสธ ข้าพเจ้าเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจู่ๆท่านอาจารย์หลิวจะได้รับเชิญในภารกิจนี้ นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ อาจารย์หลิวคือความภาคภูมิใจของชุมชนบู๊ของเราในจิ่วโจวเป็นแบบอย่างสำหรับนักบู๊ทุกคนในหมู่พวกเรา เยเย เมื่อกลุ่มชายที่แข็งแกร่งเห็นชายในชุดเทรนช์โค้ทสีดำมา พวกเขาก็เริ่มประจบทันที ชายในชุดเทรนช์โค้ทสีดำมีท่าทางสงบ และดูถูกทุกคนในสายตาของเขา อย่างไรก็ตามแม้ว่าชายที่แข็งแกร่งเหล่านี้จะเห็นความดูถูกจากชายชุดเทรนช์โค้ทสีดำ พวกเขาก็ยังแสร้งทำเป็นไม่เห็นอะไรเลยและพยายามอย่างเต็มที่ที่จะยิ้มให้อย่างพอใจ เห็นได้ชัดว่าชายในชุดเทรนช์โค้ทสีดำคนนี้เป็นบุคคลสำคัญในโลกใหม่ ชายในชุดเทรนช์โค้ทตอบสนองต่อกลุ่มชายที่แข็งแกร่งด้วยคำพูดไม่กี่คำ จากนั้นมองไปที่หยางเฉิน ในเวลานี้ผู้อาวุโสใหญ่แนะนำหยางเฉิน นี่คืออาจารย์หลิวซื่อเจี๋ยปรมาจารย์ชั้นนำในโลกบูของโลกใหม่ ทุกคนในโลกบูเรียกอาจารย์หลิวว่าเป็นนักบูอันดับหนึ่งในจิ่วโจว อาจารย์หลิวจะเข้าร่วมภารกิจในครั้งนี้กับนายด้วย หลังจากนั้นผู้อาวุโสใหญ่ก็แนะนำหยางเฉินให้รู้จักกับหลิวซื่อเจี๋ย เห็นได้ชัดว่าหลิวซื่อเจี๋ยรู้จักหยางเฉินมาก่อนแล้ว และหัวเราะเบาๆ ไอ้หยา คุณคือหยางเฉินผู้โด่งดังฉันนี่ชื่นชมคุณมานานแล้ว คุณสามารถมีส่วนร่วมในภารกิจครั้งนี้ได้เยี่ยมจริงๆ และคุณก็เป็นคนที่รับผิดชอบในภารกิจนี้ด้วย ไม่น่าเชื่อคุณยังเด็กและยังมีอนาคตไกล คำพูดของหลิวซื่อเจี๋ยดูอบอุ่นแต่ถ้ามองลึกเข้าไปในดวงตาของเขา การดูถูกเหยียดหยามเช่นเดียวกับเมื่อเขามองไปที่นักบู๊คนอื่นๆ หยางเฉินเพียงแค่เหลือบมองที่หลิวซื่อเจี๋ยแวบเดียว โดยไม่คิดที่จะใส่ใจเขาและกล่าวโดยตรงต่อผู้อาวุโสใหญ่ ผู้อาวุโสตอนนี้เราก็มาครบแล้วคงได้เวลาเดินทางแล้วมั้งครับ หลิวซื่อเจี๋ยเห็นว่าเขาถูกละเลย และเขาก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วดวงตาของเขาเย็นชาเล็กน้อยครู่หนึ่ง แต่เขาก็ไม่พูดอีกต่อไป ในสายตาของหยางเฉินบุคคลอันดับหนึ่งในโลกบูจิ่วโจวเป็นเพียงเรื่องตลกเพราะก่อนที่โลกใหม่จะเปลี่ยนความแข็งแกร่งของเซี่ยเหอยังเหนือกว่าหลิวซื่อเจี๋ยมานานแล้วและแม้แต่หมาชาวก็ยังไม่ได้เรียกตัวเองว่าบุคคลอันดับหนึ่งในโลกบูจิ่วโจวเขาไม่เข้าใจว่าชายคนนี้ได้รับความมั่นใจมาจากที่ไหน ในเวลานี้ผู้อาวุโสใหญ่บอกซ้ำๆให้ทุกคนเชื่อฟังคำสั่งของหยางเฉินและอย่าทำให้เกิดความขัดแย้งภายใต้การนำของผู้อาวุโสใหญ่หยางเฉินและคนอื่นๆขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ ด้วยเสียงคำรามของใบพัดเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ก็บินอย่างรวดเร็วไปยังดินแดนเล็กๆถัดจากจิ่วโจว บนเฮลิคอปเตอร์กลุ่มนักบู๊ยังคงไม่ลืมที่จะประจบประแจงหลิวซื่อเจี๋ยท้ายที่สุดแล้วพวกเขาได้เห็นความแข็งแกร่งของหลิวซื่อเจี๋ยมาแล้วดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วคนเหล่านี้จึงชื่นชมเขามาก ในเวลาเดียวกันหลายคนก็ไม่ลืมที่จะเยาะเย้ยหยางเฉินเป็นครั้งคราวโดยบอกว่าพวกเขาไม่รู้ว่าบางคนมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรหรือมีเส้นสายจากไหนถึงสามารถเข้ามาเป็นผู้อาวุโสของจิ่วโจวได้และยังกล่าวอีกว่าการทำเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณกำลังทำร้ายจิ่วโจวเหรอ หมาชาวอดไม่ได้ที่จะสอนบทเรียนให้กับคนสองสามคนแต่เขาถูกหยางเฉินหยุดไว้ในขณะที่เขาดูสงบและไม่สนใจเลยพลางหลับตาลง อย่างไรก็ตามหยางเฉินไม่สนใจคนเหล่านี้แต่ก็ยังมีคนที่ไม่ชอบหยางเฉินและต้องการยั่วยุหยางเฉินอยู่เสมอ บทที่ 3316 ในขณะนี้ชายที่แข็งแกร่งคนหนึ่งจงใจพูดเสียงดังกับหลิวซื่อเจี๋ยอาจารย์หลิวทำไมคุณไม่ปรึกษากับผู้อาวุโสใหญ่ในตอนนี้และหยุดพาเด็กคนนี้ไปเสียทีฉันไม่คิดว่าเขาจะมีความสามารถใดๆเลยเมื่อเขาไปถึงที่นั่นแล้วฉันเกรงว่ามันจะเป็นตัวถ่วงเราเปล่าๆคนหนึ่งพูดและไม่นานก็มีคนที่สองและสามตามมาและคนอื่นๆก็เห็นด้วยยังไงก็ตามฉันจะไม่ช่วยเด็กคนนี้หรอกถ้าเขาตายผู้อาวุโสใหญ่ก็โทษเราไม่ได้ ฉันคิดว่าอาจารย์หลิวควรนำพวกเราในภารกิจนี้ยังไงก็ตามฉันจะเชื่อฟังอาจารย์หลิวในทุกการกระทำ ในไม่ช้าผู้มีอำนาจทั้งหมดก็ยืนเคียงข้างหลิวซื่อเจี๋ยและโห่ร้องอย่างเชื่อฟังบางคนถึงกับจงใจแกล้งหยางเฉินไอ้หนุ่มนายเจ๋งมาตลอดเลยไม่ใช่เหรอ ฉันอยากจะรู้ว่านายจะบ้าขนาดไหนเมื่อตกอยู่ในอันตราย อย่าร้องให้เรียกคุณลุงมาช่วยนะ หากพวกนายกลัวแล้วก็ให้รีบลุกขึ้นพร้อมกันและโค้งคำนับทุกคนด้วยความเคารพและขอโทษเราซะแล้วเราจะไม่ถือสาพวกนาย คนต่อมาก็พูดว่าเอ้าเร็วเข้าเดี๋ยวพวกนายจะไม่สามารถเอาชีวิตรอดกลับมาได้นะ แม้ว่าผู้อาวุโสใหญ่จะบอกให้พวกเขาฟังการเตรียมการของหยางเฉินซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่พวกเขาก็เชื่อว่าหยางเฉินชายหนุ่มที่ไม่มีร่องรอยวิถีบูคงจะไม่มีโอกาสกลับมามีชีวิตอีกครั้งจึงไม่มีใครเต็มใจฟังเขาทันที มีการข่มขู่หยางเฉินด้วยคำพูดของชายผู้มีอำนาจหลายคน ทว่าหยางเฉินไม่สนใจเพราะในความเห็นของเขามันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนหยิ่งผยองเหล่านี้จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขาไม่แม้แต่จะมองดูคนเหล่านั้นด้วยซ้ำ หลิวซื่อเจี๋ยที่อยู่ข้างๆไม่ได้ทำอะไรหรือพูดอะไรเลยเขาก็ได้รับการสนับสนุนจากทุกคนแล้ว ทันใดนั้นมุมปากของเขาก็ยกขึ้นพร้อมรอยยิ้มอันภาคภูมิใจ หลิวซื่อเจี๋ยดูใจกว้างและพูดด้วยรอยยิ้ม เนื่องจากผู้อาวุโสใหญ่บอกให้ทุกคนปฏิบัติตามการเตรียมการของหยางเฉิน ดังนั้นทุกคนควรฟังหยางเฉินฉันไม่ชอบแย่งซีนใคร ในเมื่อทุกคนลงเรือลำเดียวกันแล้ว แน่นอนว่าเมื่อเราไปถึงที่นั่นทุกคนควรดูแลหยางเฉินและพี่น้องของเขา ท้ายที่สุดแล้วเราเป็นผู้อาวุโสกว่าถือซะว่าเราเป็นญาติผู้ใหญ่หรือว่าเป็นพ่อหรือปู่ของพวกเขาก็ได้ให้มองพวกเขาเป็นลูกเป็นหลานในอนาคตจิ๋วโจวต้องการคนที่อายุน้อยและมีแนวโน้มดีเช่นนี้แหละ พ่อหนุ่มนายคิดว่าฉันพูดถูกไหม ถ้าไม่ใช่เพราะหยางเฉินและหม่าเชาได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของหลิวซื่อเจี๋ย พวกเขาก็คงเกือบจะหลงเชื่อคำโกหกของหลิวซื่อเจี๋ยไปแล้ว หยางเฉินสามารถบอกได้ว่าในบรรดาผู้แข็งแกร่งทั้ง15คน ผู้ชายที่ชื่อหลิวซื่อเจี๋ยเป็นคนที่ลึกล้ำที่สุดและเขามักจะดูถูกผู้อื่นด้วยท่าทางที่ไม่แยแส ในเวลานี้ผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆต่างก็เห็นด้วยกับหลิวซื่อเจี๋ยและยกย่องหลิวซื่อเจี๋ยที่มีจิตใจกว้างไกล โดยกล่าวว่าเขาคู่ควรกับการเป็นปรมาจารย์อันดับหนึ่งในโลกบู๊ของจิ่วโจวอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามหลังจากที่ได้ยินคำพูดประจบประแจงเหล่านั้น หยางเฉินก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มบนใบหน้าของเขา เมื่อหลิวซื่อเจี๋ยเห็นมุมปากของหยางเฉินโค้งดวงตาของเขาก็เย็นชามากแต่ในไม่ช้าเขาก็กลับมามีรอยยิ้มจางๆอีกครั้ง หยางเฉิน ทันใดนั้นหลิวซื่อเจี๋ยก็เรียกหยางเฉิน หลังจากที่เห็นหยางเฉินลืมตาขึ้นมาแล้วมองดูเขา หลิวซื่อเจี๋ยก็พูดต่อ มีการกระทำที่กล้าหาญมากมายเกี่ยวกับคุณในจิ่วโจว หลายคนบอกว่าคุณคือตำนานของจิ่วโจว คุณยังเด็กมากแต่คุณก็มีความสามารถแบบนั้นได้ ฉันนี่ชื่นชมคุณจริงๆสำหรับความแข็งแกร่ง หลายปีที่ผ่านมาฉันอยากเจอคุณมาตลอดชีวิตหากฉันสามารถประลองกับคุณสักครั้งได้ ฉันคงตายตาหลับแล้วล่ะ บทที่ 3317 แม้ว่าหลิวซื่อเจี๋ยจะบอกว่าเขาต้องการประลองฝีมือกับหยางเฉิน เพราะเขาชื่นชมหยางเฉินแต่ใครก็ตามที่ไม่ใช่คนโง่ก็สามารถเห็นความสนุกสนานบนใบหน้าของเขาได้ หยางเฉินเห็นอย่างเป็นธรรมชาติว่าหลิวซื่อเจี๋ยหมายถึงอะไร และอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมคนพวกนี้ถึงต้องยั่วยุเขาครั้งแล้วครั้งเล่า ในท้ายที่สุดหยางเฉินเลือกที่จะเพิกเฉยต่อมันอีกครั้ง และค่อยๆหลับตาลง ยังไงซะไม่ใช่ทุกคนที่จะคู่ควรกับการกระทำของหยางเฉิน เขาไม่สนโลกเลยเหรอ ฉันคิดว่าเด็กคนนี้กลัวอาจารย์หลิว ท้ายที่สุดแล้วเขาก็แค่แกล้งทำเป็นและไม่มีร่องรอยวิถีบู๊เลย เขาจะมีความกล้าที่จะประมือกับอาจารย์หลิวได้อย่างไร บุคคลหนึ่งในโลกบูของจิ่วโจวแม้ว่าเราจะไม่สามารถรั้งมือของอาจารย์หลิวไว้ได้เป็นเวลา3 วินาที หากเด็กคนนี้ต้องประลองกับอาจารย์หลิว แค่อาจารย์หลิวไอเพียงครั้งเดียว เขาก็คงกลัวจนขี้หดตดหายไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อได้ยินกลุ่มนักบูดูหมิ่นหยางเฉินอย่างไร้ศีลธรรม หมาชาวก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป พี่เฉินฉันทนไม่ไหวแล้ว หมาชาวกระซิบ ก่อนที่หยางเฉินจะพูดอะไรออร่าบูของหมาชาวก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อรู้สึกถึงแรงผลักดันอันน่าสะพรึงกลัวดังกล่าว ชายที่แข็งแกร่งมากกว่าหนึ่งโหลยังคงตกตะลึง แม้แต่หลิวซื่อเจี๋ยก็ยังประหลาดใจมาก ใบหน้าของหมาชาวเย็นชาและเขาเยาะเย้ย ไอ้แก่ แกรู้ไหมไม่ใช่ว่าหมาแมวที่ไหนจู่ๆจะมาขอประลองกับพี่เฉินแบบสุ่มสี่สุ่มห้าได้ และคุณสมบัติของคุณยังไม่ถึงขั้นอีกด้วยหากคุณต้องการแข่งขันก็มาดวลกับฉันได้โดยตรง การแสดงออกของหลิวซื่อเจี๋ยก็เปลี่ยนไปในทันทีท้ายที่สุดแล้วมีคนไม่มากที่กล้าพูดกับเขาแบบนี้ในโลกใหม่ แม้แต่ผู้อาวุโสใหญ่ก่อนหน้านี้ก็ยังยอมยกนิ้วให้เขาเลย แม้แต่ในระหว่างภารกิจนี้เขาก็กล้าที่จะขอให้ผู้อาวุโสใหญ่จัดหินอาถรรพ์จำนวนมากและสิ่งอื่นๆที่เขาต้องการเพื่อเป็นค่าจ้างโดยตรง ในความเห็นของเขาเขามีคุณสมบัติในการเจรจาท้ายที่สุดแล้วโลกใหม่ก็เคารพความแข็งแกร่ง ในเวลานี้ผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆก็เริ่มพูดคุยเช่นกัน ฉันก็คิดไว้แล้วเชียวว่าทำไมเด็กสองคนนี้ถึงกล้าบ้าถึงขนาดนี้ ปรากฏว่าพวกเขามีฝีมือพอตัวแต่พวกเขาก็แกล้งทำเป็นซ่อนไว้ แต่ยังไงซะท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็เป็นแค่มดต่อหน้าฉัน แต่ต่อหน้าอาจารย์หลิวพวกเขาไม่มีคุณสมบัติแม้แต่จะเป็นมดได้ นี่ พ่อหนุ่มเข้มแข็งก็ดีแล้ว แต่การหยิ่งเกินไปมันก็ไม่ดี โดยเฉพาะต่อหน้าเรา แม้จะรู้สึกว่าความแข็งแกร่งของหมาเช้าไม่ธรรมดา แต่แค่นี้มันก็ยังเทียบพวกเขาไม่ได้อยู่ดี ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาคือผู้แข็งแกร่งชั้นนำในโลกบูของจิ่วโจว และจะไม่จริงจังกับคนธรรมดาเลย เช่นเดียวกับหลิวซื่อเจี๋ยในเวลานี้ ตอนนี้ในจิ่วโจวเขาคือบุคคลอันดับหนึ่งในโลกบู เขาคิดว่าวิถีบูของเขาแข็งแกร่งที่สุดและพรสวรรค์ด้านวิถีบูของเขาก็ยังโดดเด่นที่สุดอีกด้วย แต่เขานึกไม่ถึงว่าหมาชาวผู้เป็นเหมือนมดในสายตาของเขาจะกล้ายืนขึ้นและพูดคุยกับเขาโดยตรงและด้วยความรู้สึกยั่วยุอย่างแรงกล้า ทันใดนั้นหลิวซื่อเจี๋ยก็ระเบิดระดับวิถีบูของเขาในระดับแดนนภาขั้นสี่ชั้นปลายซึ่งเขาภาคภูมิใจออกมาฉับพลัน ผู้แข็งแกร่งอีก 14 คนในปัจจุบันรู้สึกถึงวิถีบูที่น่ากลัวของหลิวซื่อเจี๋ยและดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกตะลึงและบางคนแทบจะขี้แตกเยี่ยวเล็ด หลิวซื่อเจี๋ยแสดงการเยาะเย้ยที่มุมปากของเขา จ้องมองหมาชาวด้วยสายตาที่เย็นชาแล้วพูดว่า ไอ้หนูในเมื่อนายต้องการประมือกับฉัน ฉันจะทำให้นายพอใจอย่างแน่นอน มุมปากหมาชาวแสยะยิ้มเหยียดหยามอย่างเยาะเย้ย คุณมีความกล้าดีนี่ ทันทีหลังจากนั้นหมาชาวก็ระเบิดวิถีบูของเขาไปยังแดนนภาขั้นสี่ชั้นยอด ระดับที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาโดยตรง